สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้นำข่าวของวงการสมาร์ทโฟนมาฝากกันครับ นั่นก็คือ iPhone 7c มีข่าวว่าเริ่มเดินการผลิตในมกราคมปี 2016 นี้แล้วนะฮะ โดยมีรายงานล่าสุดจาก China Mobile ครับว่า iPhone 7c อาจจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการผลิตในมกราคมปีนี้ เพื่อเปิดตัวในเดือนเมษายนปี 2016 โดย Apple ครับเตรียมนำ iPhone 7c เข้าสู่สายการผลิต โดยตามข้อมูลที่หลุดออกมานั้นครับพบว่า iPhone 7c นี้จะมีหน้าตาคล้ายกับ 5s และขนาดตัวเครื่องอาจจะใกล้เคียงกับ 5s วัสดุจะเป็นอลูมิเนียม และจะมีสีสันให้เลือกหลากหลายเหมือน 5C ด้วย นอกจากนี้แบตเตอรี่ของ iPhone 7c ที่จะมีความจุอยู่ที่ 1,642 มิลลิแอมป์น่าจะเปิดตัวด้วยสีเช่นเดียวกับ 5s 3 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Space Gray Silver แล้วก็ Gold นะฮะ ส่วนรายละเอียดวันวางจำหน่ายที่แท้จริงแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดครับ แต่เหล่าสาวกของ Apple นี่รอดูกันที่ notebookspec.com ได้เลย จะรายงานข่าวแล้วก็นำความเคลื่อนไหวมาบอกกันเรื่อยๆครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ iPhone 7c กันบ้างกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ